สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะโอ้โหพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้นะครับมืดตึ๊บเลยนะครับผมเนาะดูด้านโน้นนะครับพี่น้อง ป๊าดโถ นะครับ ป๊าดมองนั่นแหละ คือแหล่คักเทพี่น้องทางนั้นไหม โอ้ย นะตอนนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ฝนเนาะกำลังจะข้ามเทือกเขาภูหลวงมานะฮะมุ่งหน้าสู่นะครับ เอฟ ซี เทือกเขาภูตะมองนะครับพี่น้อง ป๊อ แหล่อันตันเลยพี่น้องแหล่คักแหล่แน่ครับทุกท่านเนาะป๊อมันคือแหล่คักแท้ เอฟ ซี ครับ โอ้ยเสียงเสียงฝนตกนะฮะบริเวณหมู่บ้านกกตูมเนาะก่อนจะอ่า กระจายมาเนาะ มาสู่บ้านเกษตรสมบูรณ์นะฮะ เอฟ ซี นะปาโต้เสียงดังโอกๆเลยนะครับทุกท่านนะตกใส่สังกะสีเนาะ โอ้ยตอนนี้นะครับผมเป็นห่วง เอ่อโง่ผมนะฮะแล้วก็โต่งเนาะอ่าของพ่อตานะฮะที่ลงไปใส่นะครับลุ้นกันว่าวันพรุ่งนี้นะฮะ อีโง่กับโต่ง นะที่ลงไปใส่ไว้นี่มันจะอยู่ ตรงนั้นหรือเปล่านะถ้าฝนตกแรงนะน้ำจะไหลลงมาจากเทือกเขาพุตมองนะ เอฟ ซี ไหลพัดผ่านมานะลงสู่ ลำห้วย กระแสนนะครับแล้วก็ มุ่งหน้าสู่ห้วยบางทรายนะครับห้วยบางทรายก็จะไหลไป ลงสู่แม่น้ำโขงนะครับพี่น้อง ประตูทุกท่าน นี่ครับ อันนี้คือเทือกเขาเทือกเขาพุทธมองเนาะ เอฟ ซี นี่ โอ้โหมาอย่างหนักหน่วงเลยนะครับผม นะ โอ้โห ดูครับ พี่น้องพี่น้อง คือมืดคือแหล่คักแท้ นะ ป้า เนี่ยมาแบบนี้สะใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ รับรองนะฮะถ้าตกแบบนี้ทั้งคืนนะฮะทุกท่านน้ำที่บ่อที่นาของผมนี่ นะครับโอ้ไม่ใช่นาของผมเนาะนาของแม่ยายนะฮะ เอฟ ซี เต็มแน่นอนนะฮะ เนาะถ้าน้ำเต็ม บ่อนะครับ ทีนี้นะครับผม สบายนะครับพี่น้องนาแปลงติดกับ ติดกับบ่อน้ำนี่มันจะข้าวมันจะสวยน้ำก็จะไม่แห้งนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่นะฮะ ก็พาพี่น้องเบิงเออเบิงมันนี่ไหม พาพี่น้องดูแต่นี่แหละข้าวนะฮะ เอฟ ซี นะคุณค่าของข้าวนะครับพี่น้อง หาอะไรเปรียบไม่ได้นะครับพี่น้อง อย่าดูถูกข้าวนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ ข้าวเป็นสิ่งที่เลี้ยงนะ เรามาจนเติบใหญ่ นะครับ เอฟ ซี นี่ รอนะปลูกลงไป รอแค่วัน ใหญ่โตนะแล้วก็รอวันที่เก็บเกี่ยวนะครับผม นี่ข้าวไร่นี่ จะได้เกี่ยวก่อนข้าวนานะครับผม นี่ ก็ ข้าวไร่นี้ก็สามเดือนเหมือนกันนะฮะ เอฟ ซี นะแต่เรา ทำก่อนเนาะมันก็จะสุกก่อนนะครับ มาพี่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  ฝนเอ้ยมาพี่มาพี่มาพี่ อืมไปตกหาอย่างอยู่หุ่นไหม <laughs> นะครับโอ้ยผมพูดไม่เพอเนาะขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับโอ้ไหล มันตกไปทางบุญแม่พี่น้องนะครับ มันตกมุ่งหน้าไปพูดไปพุ่นไปพุ่นมันว่ามานี่ ทางนี้นี่ ไม่ตกนะฮะ ทางกกอกก็ไม่ตกนะครับนี่ภูเขาโล้นนี่ ก็ยังเห็นนะฮะ โอ้ยบ่มาฮอดพี่ซ้ำ ไปตกแห้งอยู่พุ่นแม่นี่แหม ไปยังมันบ่มีให้มีหน้าเขาอยู่พุ่นมีแต่ผู้แต่ผา มาตกทางพี่ <laughs> เนาะ โอ้ย นี่ครับ น้องไอเดียไปเอาอะไรเนาะ โอ้ไปเอากับข้าวนะฮะ แม่ยายก็น่าจะกินข้าวอยู่ ทางนู้นเนาะเพราะว่าฝนตกนะเพื่อนก็เดินมาลำบาก นะครับ เอฟ ซี เพื่อนก็จะกินข้าวเสร็จเพื่อนก็จะเข้านอนเลย นะครับผม ผมคือกันนะครับพี่น้องเนาะ นะ ทำตามหมอสั่ง เอ้า แจ้งจังปางเด้อพี่น้องทางนั้นแหม มันไปพุ่นแหม โอ้ฝนนี่แหม ตกหยังทางพูนมันว่ามีหน้าทางพูนน่ะมีแต่ภูแต่ผา ไหลมาพี่ตกมาพี่ โอ้ยฝนตกแลนพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็จักมืดนี่ยังมืดก็บ่ตก <laughs> โอ้ยเนาะ นี่ครับ โอ้ย อ๋อพี่น้อง แหล่อันตันมาเลย แหล่คักแหล่แน่ ฟ้าบ่ได้เหลิมเด้อ อ้าว แม่ ทำไมมันไหลไปด้านนู้นหมดแล้วน่ะฝนน่ะ เออนั่น ภูหลวง บ่ฝนตกแลนพี่น้อง นะ ภูหลวงเห็นแล้วแม่ โอ้ตกแบบนี้โอ้มาแล้ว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 พี่น้อง โอ้ยได้หางมันก็ดีเนาะพี่น้อง <laughs> ได้ทอหางครับ เอฟ ซี ครับ หัวหน้ามันไปทางบุญแล้ว โอ้ ยเนาะ เอาเดี๋ยวก็ใจเย็นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันก็ตก ให้เฮาอีกดอกเนาะ ฮะ โอ้ ปีนี้ไม่ทันเลยนะครับพี่น้อง ว่าสิปลูกยางพาราครับพี่น้องเนาะบ่ทันครับนะ เอ่อเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนบ่ทันหมู่นะครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับเนาะ เอฟ ซี ครับปีหน้าค่อยปลูกเนาะเดี๋ยวเฮาไป เอ่อไปดูแลเนาะไปดูแลสวนที่เฮาปลูกไว้ก่อนเนาะให้มันได้กรีดปีหน้าก็ได้กรีดได้พี่น้อง ถ้าบ่ไปดูแลปีนี้ปีหน้า ไฟเขาอีกคือเก่า <laughs> เนาะ อ่ะ ก็ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับมื้อแลงเนาะเสียงเขียดเสียงกบกระห้องได้ได้อบอับอบอับอบอับและบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้านะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องเนาะพาพี่น้องเบิ่งแต่ผู้แต่ผาสุมือสุเว้นนี่แหละครับอย่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเนาะจักเสียให้ผมไปเฮ็ดจังใดล่ะครับผมบ้านผมมันแคบนะครับเนาะเออ หันไปซ้ายกับผู้หันไปขวากับผู้เบิ่งทางหน้ากับผู้เบิ่งทางหลังกับผู้ครับพี่น้องนะจักสิให้ผมไปเฮ็ดจังใดกะสิถ่ายแต่อันภูเขาเนี่ยให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ